านคน Facebook YouTube มีคนอยู่เพียบเลย แล้วถ้าเกิดเราไม่ใช้ช่องทางนี้ เป็นไงฮะ เราไม่ปรับตัว เป็นไงฮะ เราก็ตามเขาไม่ทันนะครับ เรื่องของสินค้าเรื่องของ Product เอยหรือว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปหมดเลย สิ่งที่เราทำได้คือเป็นคนที่ adaptive นะ ก็คือมี adaptable หมายความว่าเป็นคนที่